ส่วนวันนี้นะคะนายกเศรษฐาทวีสินค่ะก็ไปร่วมงานนะคะซึ่งเป็นกำหนดการเดิมอยู่แล้วที่ห้างสยามพารากอนพอดีเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษทางด้านของท่านทูตจีนด้วยตัวเองค่ะ
ครับ
ทุกท่านอยู่ในความสงบหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยค่ะ
ขอบคุณครับ
นายกเศรษฐาทวีสินนะคะพร้อมด้วยคุณแพทองธารชินวัตรค่ะในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติยืนไว้อาลัยสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีระหว่างเข้าร่วมงาน
ครับ
เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Tech นะคะที่ห้างสยามพารากอนเมื่อช่วงเช้าวันนี้นายกเศรษฐาขึ้นเวทีกล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนการป้องกันต่างๆหลังจากนี้ยืนยันว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ค่ะ
รัฐมนตรี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับญาติพี่น้องรวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต เหตุการณ์สุดวิสัยไม่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง ศูนย์การค้าสยามพารากอนเจ้าหน้าที่รัฐ ได้พยายามจนสุดความสามารถเพื่อที่จะ minimize damage ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว ส่วนการป้องกัน ต่างๆที่จะตามมาทางรัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ก่อนที่นายกเศรษฐาจะไปร่วมงานนะคะที่ห้างสยามพารากอนผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายกเศรษฐาเข้าไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนแล้วก็เรียกคุณปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีต่างประเทศเข้าหารือด้วยโดยนายกเศรษฐามีการโทรศัพท์ไปขอโทษเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็มีชาวสปป.ลาวที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัว นอกจากนี้นายกยังได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยแล้วนายกเศรษฐาบอกว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะเข้าไปพบท่านทูตจีนเพื่อขอโทษด้วยตัวเองอีกครั้งแล้วก็ให้คำมั่นนะคะว่าจะพยายามหาทางป้องกันทุกวิธีไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจะได้สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ
ได้มีการรายงานท่านทูตจีนไปนะครับมีการพูดคุยอยู่สองสามหนนะครับท่านทูตจีนก็มีความสบายใจเดี๋ยวอีกวันสองวันผมจะเข้าไปเยี่ยมคารวะแล้วก็เป็นการขอโทษท่านทูตจีนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งครับก็ว่าผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเข้าใจครับว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่สุดความสามารถจริงๆแล้วรัฐบาลไทยและเอกชนไทยได้ประสานงานอย่างเต็มที่เพื่อดูแลแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอีกครับ
ตอนนี้เรื่องความปลอดภัยก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
เฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับคนไทยสำหรับทุกคนแหละนะคะที่
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
ว่าไปในที่สาธารณะแล้วเนี่ยจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ